ครับผมสวัสดีครับ นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะครับ กับโปรเจกต์ของการเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบน้ำวนหรืออาจจะเรียกว่าระบบไฮบริดก็ได้นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง ระบบไบโอฟลอคระบบน้ำวนแล้วก็ระบบแอร์ลิฟต์นะครับ วันนี้อายุปลาครบ 3 เดือนครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดตไซส์ปลาขนาดของปลาที่มีอายุ 3 เดือนครึ่งกันนะครับ สักครู่เดียวครับ ผมกำลังถ่ายน้ำอยู่นะครับ พอน้ำเริ่มหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตไซส์ปลาสักครู่เดียวครับ ครับสิ่งที่กำลังเห็นตอนนี้ก็คือสภาพน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำอายุเดือนกว่าๆนะเราวันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำ 100% เลยครับ เราก็ขัดด้านข้างของขอบบ่อนะครับ เพื่อเอาขี้ตะไคร่น้ำ ต่างๆนะครับ ที่จับอยู่บริเวณก้นของบ่อหรือด้านข้างของบ่อเนี่ยออกไปนะครับ น้ำค่อนข้างจะดำครับ แต่ว่าเนื่องจากเราใช้ตัว ระบบน้ำวนนะครับ นี่คือถังน้ำวนนะครับ ที่เราจัดการในส่วนของตัวน้ำในถังพักออกไปเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าถ่ายน้ำ 100% เลยครับ แล้วก็จะจัดการในส่วนของการอัปเดตไซส์ปลาครับ น้ำกำลังจะหมดแล้วครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 10-15 เซนสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวปลากันแล้วครับ ครับตอนนี้ น้ำลดเหลือประมาณสัก 10% แล้วครับ นะฮะนี่คือขนาดของปลานะครับ ถ้าเราดูคร่าวๆนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ย มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่คละเคล้า สะสมกันไปผสมกันไปนะครับ ถ้าเราดูตามนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าปลาที่เป็นไซส์ขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมากหน่อยนะครับ ปลาไซส์ขนาดเล็กก็พอมีอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าปลาที่เราตักมาเป็นตัวอย่างนะครับ ปลาที่เราตักมาเป็นตัวอย่างเนี่ย มันจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างไรครับ สักครู่เดียวครับ นี่คือปลาตัวอย่างครับที่ผมจับมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็คือมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์เล็กนี่ก็จะน้อยหน่อย เราเลี้ยงมา 3 เดือนกว่าแล้วนะครับ เราเลี้ยงมา 3 เดือนกว่าแล้วเราเปรียบเทียบกับนิ้วนะครับ ไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กนะครับ ก็ประมาณนิ้วนะ ประมาณนิ้วมือนะครับ ไซส์กลาง ก็โตขึ้นนะ นี่ไซส์ใหญ่ ก็โตขึ้นตามลำดับนะครับ ไซส์ใหญ่เนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก 30% ไซส์กลางเนี่ยผมว่าอยู่สักประมาณสัก50 ถึง 60% 50% ได้นะครับ แล้วก็ไซส์เล็กนี่ก็อยู่ประมาณสัก 10 ถึง 20% นะครับ เพราะฉะนั้นปลาถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยง ใน ถัง พลาสติกถังผ้าใบมีการควบคุมการให้อาหาร อย่างดีแล้วก็ตามนะครับแต่พื้นฐานก็คือ ปลาเองเนี่ยก็มีการแตกไซส์เป็นปกตินะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะคัดปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้ สัก3ตัว4ตัวมาชั่งให้กับทุกท่านดูนะครับ ว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาปลาไซส์ใหญ่ไปทำการบริโภคเนี่ย เราจะ ได้ไซส์กี่ตัวโลแล้วครับในระยะเวลา3 เดือนครึ่งครับสักครู่เดียวครับ ครับผมตอนนี้ผมจับปลามา4ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปชั่งให้ดูนะครับ4ตัว250 กรัมครับ4ตัว250 กรัม นั่นหมายความว่าตอนนี้ปลาเราได้ไซส์12ตัวโลครับ4ตัว16 15 16ตัวโลครับ ไซส์ปลาตอนนี้นะครับ4ตัว250 กรัม ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ15ถึง16ตัวโลครับเราจะเลี้ยงเป้าหมายก็คือ สัก4เดือนนะเลี้ยงสัก4เดือนหรือ4เดือนนิดๆอยู่สักประมาณสัก เรียกว่า10ตัวโลนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือปลาครับอายุ3เดือนกว่าครับแต่ก็น่ากินนะถ้าสมมุติว่าไปทอดกระเทียมหรืออะไรเนี่ยน่ารับประทานมากครับไซส์กำลังดีครับ กะละกะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบไบโอฟลอคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับท่านใดมี คำถามก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ